ประธานรู้ดีกว่าพวกเรานะครับว่าน้ำเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ที่ลงมาในเขื่อนใหญ่ และก่อนที่จะลงมาอยุธยาเนี่ยมันสามารถออกซ้ายออกขวาได้ทำไมรัฐไม่ทำ
รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนี่น่าจะเป็นเหตุผลหลักนะคะที่ทำให้ชาวบ้านใช้ยาแรงออกมาประท้วงปิดถนนกันในช่วงเวลานี้เพราะรู้สึกว่าในพื้นที่ของตัวเองนั้นมีน้ำท่วมสูงกว่าบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
อดทนอีกไหม เห็นไหมครับไม่มีใครอดทนเลยเห็นไหมครับทุกคน
อย่างในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมามีการประท้วงเกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายอยุธยาเสนาถัดมาก็คือวันที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะปิดถนนทางหลวงสายอยุธยาอ่างทองทั้งสองกลุ่มเรียกร้องให้เปิดประตูระบายน้ำหลังจากชาวบ้านบางบานต้องจมอยู่กับน้ำมาสี่เดือนแล้วนะคะและแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ หากย้อนกลับไปประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมาภาพนี้เคยเกิดขึ้นซ้ำแล้วในประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมยกตัวอย่างเหตุการณ์น้ำท่วมซ้ำซากที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีชาวบ้านสี่อำเภอในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะลุกขึ้นมาเรียกร้องให้ชะลอน้ำเข้าทุ่งเพราะว่ายังเหลือนาข้าวที่ต้องเก็บเกี่ยวอีกมากกว่า หกหมื่น ไร่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะกรมชลก็ไม่ได้ขยายเวลานะคะยังคงผันน้ำตามเวลาเดิมค่ะถัดมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันอีกนะคะชาวบ้านในตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีชุมนุมเรียกร้องให้มีการระบายน้ำออกจากชุมชนค่ะซึ่งถือว่าในครั้งนั้นมีน้ำท่วมสูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีแต่สุดท้ายค่ะก็ไม่มีปฏิกิริยาจากภาครัฐนะคะย้อนกลับไปไกลกว่านั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวบ้านอำเภอบางปลาม้าและอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีประท้วงขอให้กรมชลเปิดประตูระบายน้ำในบางจุดนำมาซึ่งข้อตกลงของการเปิดประตูระบายน้ำในปีนี้ก็จะเห็นว่ามีการทำข้อตกลงและเปิดประตูระบายน้ำบางจุดนี่คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากภาครัฐนะคะตลอดในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ สิ่งนี้กลายเป็นคำถามนะคะว่าประเทศเราบริหารด้วยความรุนแรงความเห็นอกเห็นใจโดยไม่ใช้ระบบหรือไม่พอมีคนมาประท้วงปิดถนนก็เปิดประตูระบายน้ำกันรอบหนึ่งทั้งที่ส่วนกลางก็น่าจะต้องมีอำนาจเด็ดขาดกว่านี้หรือไม่นี่คือสิ่งที่คุณชูเกียรติบุญมีซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งข้อสังเกตกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งช่วงเวลานี้มีชาวบ้านในพื้นที่ของเขาได้รับความเดือดร้อนมากกว่า สามพัน ครัวเรือนแล้วค่ะ นอกจากการประท้วงปิดถนนแล้วนะคะอีกภาพหนึ่งที่ชินตาคือภาพที่ชาวบ้านอพยพออกมาอยู่บนถนนกันนะคะซึ่งแม้ภาพนี้ชาวบ้านจะบอกกับทีมข่าวว่าพวกเขาชินแล้วแต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการมากนักนะคะติดตามจากคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าค่ะ
ที่พักชั่วคราวผู้ประสบภัยโดยหน่วยงานท้องถิ่นถูกติดตั้งแบบง่ายๆริมถนนสายหลักของหมู่บ้านตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะเป็นเพียงไม่กี่จุดที่น้ำยังท่วมไปไม่ถึง
อยู่คนเดียวเนี่ย บางทีก็นั่งคนเดียวเหงานะ
ผ่านมากว่าสามเดือนเต็มตอนนี้กลายเป็นหน้าร้านขายไก่ย่างของยายทองอาบ
แต่พอน้ำลงแล้วต้องรีบเลิกเลย
เพราะที่ค้าขายรวมถึงบ้านยังคงจมอยู่กับสายน้ำ
มันก็เบื่อค่ะ วันนี้เราไม่รู้จะหนีไปไหนอ่ะ เราก็ต้องอยู่กับบ้านเรา เรียกร้องอะไรไม่ได้ มันท่วมทุกปี อยู่กับน้ำสี่ห้าเดือน สามเดือนสี่เดือนอยู่บนบกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็ชนปี
วันที่ทีมข่าวลงพื้นที่ระดับน้ำลดลงเล็กน้อยแต่ยังอยู่ระดับสามเมตรในบางจุดชาวบ้านยังคงจับตาสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้ป่วยผู้สูงอายุและสัตว์เลี้ยงที่ไม่สามารถย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ ส่วนหนึ่งยังสะท้อนถึงปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากสวนทางกับมาตรการของภาครัฐที่ไม่จริงจังในการป้องกันบ้านเรือนของประชาชนก่อนฤดูน้ำหลากจะมาถึง
ถ้ามีโครงการโครงการหมายถึงว่าโครงการดีดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะบ้านไหนที่ว่าเตี้ยๆเนี่ยเรามีโครงการเนี่ยเรามาเสนอชาวบ้านเนี่ยเพราะชาวบ้านลำบากมากตำบลบ้านกลุ่มเนี่ยลำบากที่สุดแล้ว
การบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบไม่ปล่อยให้บางพื้นที่ต้องเป็นผู้เสียสละจึงเป็นทางออกที่ยั่งยืนที่พวกเขาต้องการเห็นความจริงใจจากรัฐบาล รุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าไทย พี บี เอส รายงาน
เฉพาะพื้นที่อำเภอบางบานที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะคะชาวบ้านก็เชื่อนะคะว่านี่ไม่น่าจะเป็นปัญหาที่เกิดจากภัยพิบัติอย่างเดียวแต่น่าจะเป็นปัญหามาจากการบริหารจัดการน้ำด้วยเพราะว่าบางบานถูกจัดให้เป็นจุดรับน้ำนองค่ะ ข้อมูลจาก Rocket Media Lab รายงานนะคะว่าปกติน้ำท่วมอำเภอบางบานทั้ง สิบหก ตำบลจะอยู่ระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคมของทุกปีค่ะระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค้างทุ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเท่านั้นแต่เวลานี้ไม่ใช่แล้วนะคะ และนี่คืออัตราการปล่อยน้ำสูงสุดของเขื่อนเจ้าพระยาในแต่ละปีนะคะคุณผู้ชมมองไป ห้า ปีย้อนหลังก็จะเห็นว่าน้ำท่วมขังในพื้นที่บางก็สามเดือนบางก็ห้าเดือนเลยนะคะอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้ำท่วมขังในพื้นที่นานถึงห้าเดือนท่วมสูงสามเมตรแต่ว่าเงินเยียวยาที่ชาวบ้านได้รับก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทซึ่งไม่ต่างจากพื้นที่อื่นๆเลยค่ะสิ่งนี้แหละค่ะที่ชาวบ้านมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะนักวิชาการด้านการจัดการภัยพิบัติก็แนะนะคะว่าปัญหานี้จะต้องจัดการด้วยความโปร่งใสในการสื่อสารระดับพื้นที่และต้องมีการจัดการเรื่องเงินเยียวยาอย่างเหมาะสมกว่านี้ค่ะ
ถ้าจะท่วมเนี่ยเป็นโซนนิ่งสำหรับหน่วงน้ำอันนี้เข้าใจได้และหน่วงน้ำแล้วต้องได้ค่าเสียโอกาสในการที่ว่า ทำสวนไม่ได้ปลูกข้าวไม่ได้และที่สองโซนนิ่งก็คือโซนนิ่งคือการป้องพื้นที่อาศัย ถ้าจะให้อยู่คือท่วมท่วมได้แต่อย่างที่เขาทำที่เขาเรียกร้องที่ชาวบ้านม็อบอยู่เนี่ยค่ะก็คือการเรียกร้องให้มีการปกป้องพื้นที่ที่เป็นโซนใช้ชีวิตอืมส่วนโซนเกษตรเนี่ยเขาเข้าใจได้อยู่เป็นสิบปีแล้วค่ะ
แม้เวลานี้ชาวบ้านในพื้นที่จะบอกว่าต้องการแก้ปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่ถ้าหากไม่ให้ปัญหานี้เกิดมาวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาครัฐจำเป็นต้องมองแผนการป้องกันในระยะยาว และที่สำคัญต้องไม่มองปัญหานี้เป็นแค่ปัญหาชั่วคราวเท่านั้นค่ะ